ในคลิปนี้นะครับผมจะเอาปืน M4 นะครับผมซึ่งมันตำนานมากๆเลยนะครับใครที่รู้จักเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถเอาไปยิงในห้องสไนได้นะครับผมและที่สำคัญยิงรัวอย่างกับปืนกลเลยทีเดียวโดยคลิปนี้นะครับผมจะลองเอาปืนตัวนี้ไปเล่นกับพี่ผมนะครับแล้วลองไปดูนะครับว่าในห้องสไนเนี่ยจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับต้องไปดูกันแล้วนะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผมตัวไอดอลโอ้โหที่หนึ่งฝั่งตรงข้ามยิงไป18ตาย4พี่เจมส์ สไนผมจะรอดไหมอะ
นะพี่ จริงไม่ใช่สไน
เฮ้ย ใครมันลาดกู
เรายิงกอดได้เฉยๆไงแบบได้แค่แบบ
เออ
ทำให้เขาแบบสะกิดนิดนึงอ่ะ
รัว ใช่ใช่ รัวมากไปก็ไม่ดีมันบางทีมันยิงไม่โดน
ใช่
เฮ้ยพี่เจมส์ดูดิ เฮ้ยเฮ้ย
ดูดิ ต่อยไป เห็นปะข้างล่าง
นี่จัดให้หนึ่งหัว
นี่ไงเบฟ้าด้วยโอ้โห ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ขออีกทีอุ้ยโอ้ย เพราะว่าผมเริ่มที่จะ พอ รู้อยู่ว่าต้องเล่นยังไงแล้วพี่เจมส์
นี่ไงต้องเล่นมีดคู่เหลาหัว
เฮ้ยใครยิงหัววะ มาได้แดกปังมาดิ ไปไหน นี่โอ้โห
เฮ้ย
บาเบฟ้าพี่ตรงกลางข้างล่างระวัง
ใช่ ใช่บาเบฟ้าตัวหัวห้อง เราเองแล้วโดนหัวไป โอ้โหโดดลงมาอย่างงี้
สวย มาดิโอ้โหเจอบายแล้วกู
พี่ก็มีนะบาแต่ว่ายังไม่เปิด แล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
โอ้โหบาเบฟ้าอยู่ข้างล่างพี่
โอ้โห
บาเบฟ้านี่มันสุดยอดจริงๆเลย
เปิดบ้านนะ
โอ้โห
โดนบาเบฟ้า
แม่นเกิน แม่นแม่นเนี่ยแม่นแม่นเนี่ยขอเลยสิล่ะแม่นแม่นเนี่ยขอเลยสิล่ะ
เรียบร้อย
โอ้โห
เอ๊ะบาอยู่ข้างล่าง ไหวไหมคิดว่า
พอได้อยู่แล้วพี่แต่ว่าทีมเราก็โดนยิงจนหัวจนยิงตัวหัวบวมหมดละ
หนักเขาบอกเลย
ไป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 
ไปข้างล่างตัวนึงเสื้อเขียว
มาละโดดลงล่างก่อน
อ๋อ
ไปครับ
เฮ้ยเรียบร้อยแจ๊ะไปโดดหัวโดดตัวนึงบนหัวตัวนึง เฮ้ยโดดไปแล้วตาโดดไปแล้ว โอ้โห บนหัว บนข้างบน
ไปละ
ข้างล่างไปตัวตา
ไปพี่ไปพี่
แอะนี่แน่เฮ้ยโดนเดียว
อุ้ย
เขาเงาหลังวะนี่แน่เฮ้ย
เขาฟันผมมาดิ
ไหน ไอ้ นี่แน
นี่เฮ้ยพี่เจมส์ข้างห่น้าผมเลยพี่เขายัดผมเรียบร้อย
เอ้ย เรียบร้อย
ยัดอะไรจ๊ะ
มีตัวนึง บาเลตอย่างนั้นเหรอ
อุ้ย อุ้ยกูโดนอะไรวะผมโดนนัดหนึ่งไม่ตายบาเลตปะวะมัน
เฮ้ยมีคนโดดมีคนโดดตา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 กลางกลางกลางนี่แน่
พี่เจมส์
แจ๊ะแจ๊ะไป
ใส่เส้นแปรบ
ขอจะแจ้หน่อยครับขอจะแจ้หน่อยจ้าขอจะแจ้หน่อยจ้าอุ้ยอุ้ยขวาขวาขวาตาขวาขวาสามขวาสามซ้ายหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวพี่โอ้โห
เฮ้ยบนหัวตาบนหัวตัวนึง
ไปพี่ เสื้อเขียวตาย
โอ้โห โดนหัวโดด ตายโดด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 
ล่วงเรียบร้อย
เอ้
ล่วงดิครับ
ย เรียบร้อย
โคตรปั่น
เฮ้ยหัวเขียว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 เอ้ยเรียบร้อยบนหัวบนหัวอีกตัว
เรียบร้อย หลังพี่ไม่ใช่หลังหน้าพี่อะสวย ของเทตอนนี้ เรียบร้อยครับโดนครับ
แจ๊ะแจ๊ะ ไปฮะ เอาเหมือนจะกู้วิกฤตได้นะบนหัวตาบนหัว
เหมือนจะกู้ได้ต้องรอดูพี่ต้องรอดู
ใช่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 
ผมเสี่ยวทางซ้ายเนี่ยจะหลุดมาตลอดเลยนะ
อุ้ย อุ้ยใช่ บนหัว
นี่ใกล้ๆนี่คือยัดได้รัวๆพี่เจมส์
ใช่ใช่
เฮ้ยใครสไนไม้ปะ
เหมือนเราปืนกลไปไล่ยิงเขาอะ ปืนกลไปไล่ยิงเขาไปอะ
โคตรปั่นอะ บาเลตว่างเฮ้ยพี่เจมส์เขาจะเอา
โดน โดนโดนโดน โดน
ไม่ยอมหรอกนี่
เฮ้ย นี่แหละ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เฮ้ยหนึ่ง 30ตัวเอง
เฮ้ย โอ้โห
30ตัวเองตะ30ตัวเองเฮ้ยบนหัวบนหัว
30 ตัวเอง
อุ้ยโอ้ยโดด
เองนะพี่เอง
เอ้ ยเอง เอานะ
ปื นเรามันเป็นสาย support ได้อยู่นะ
ไปยิงต่อได้เพื่อนได้ไหม
ใช่ยิงต่อได้เพื่อนพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนัวกันยังข้างล่างเนี่ย
นี่มานี่เลยเดี๋ยวมาเนี่ยมาดู
เอ้ยเอ้ยโอ้โห ไอ
อุ้ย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 อย่า
ตัวไม่มีชื่อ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 
แป๊บนึงหน้าผมก็มีโอ
โอ้
้
ย
รัวไปหน่อยยิงไม่โดน
เรียบร้อย มาไหนอ่ะ
อ๋อ
เอ้ย
โอเค
ข้างล่างเอ้ย
เรียบร้อย
กดอีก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  กดอีก
ปวดจัดอะปวดจัดอะ
เฮ้ยตาต้องเอาเซเบอร์มาแล้วแหละ
เฮ้ยพี่เจมส์เขา
เซเบอร์ไม่เปิด
อะไร
เลยเปิดเลย
แต่เขาบอกว่ามีดหัวอะพี่มีดหัวใช่ไหมน่ะมีดหัวกล้วยอะพี่
อ๋อเขาสงสัยเขาหิวกล้วย อ้าวตาได้หัวแล้วสินะ
เปิดแล้วเซเว่นเหรอพี่เอาจริงอะ
ไปเลยพี่เล่นอยู่
ขอบคุณครับระหว่างรอเดี๋ยว warm ปืนแป๊บ
เอาอะไรไป warm อ่ะเอา
เอา M4 ครับ
เสีย
M4
ก่อน
ตัวนี้เก็บเสียงด้วยผมชอบนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เรียบร้อย ไม่ต้องเล่น
เฮ้ย
ไม่ต้องเล่นอุ้ย
วัดกลางวัดกลางตัวหนึ่ง
เฮ้ยยิงไม่โดนอะไรวะ
ข้างหลังข้างหลังตา
นี่ เป็นไงพี่เฮ้ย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 
เอ้ยมีคนยิงเอ้ยมีคนแจ๊ะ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 นี่โอ้แจ๊ะแจ๊ะใส่กันอย่างนั้นเลยเฮ้ย
เฮ้ยมีคนเล่นนี่แจ๊นี่
วัดกลาง
นี
ข้าง่ล่างตาข้างล่าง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 ประตูแหละนั่นแหละข้างหน้าตาเลย
หัวดิ เฮ้ย ล่างไหน เฮ้ยจิบเดี๋ยว
โดนโดน
เฮ้ยนั่นเอง
มันแจ๊ะแจ๊ะมันแจ๊ะมันแจ๊ะใส่ตามันแจ๊ะคืนมันแจ๊ะคืน เฮ้ยมีคนตามไปแจ๊ะดักอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีคนตามไปแจ๊ะดัก
ออกคาก็แปดมาแจ้ด่าผมประเด็นเมื่อกี้
เอ้ยเอ้ยมีอีก
แจ้ด่ากูเหรอ
เรียบร้อย
อยู่ไหนวะอยู่ข้างล่างโอ้ยเอ้า
เอ้าเอ้าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ รับไปเนี่ย
แจ๊ะ
คือใกล้ๆเราสามารถรัวได้แบบ
เฮ้ย
รัวได้เลยพี่แบบรัวเป็นปืนกลได้เลยแต่ถ้าแบบห่างๆหน่อยคือรัวมากไม่ได้นะมันใช่
รัวแบบ ดีดขึ้นบนฟ้า
มันจะยิงไม่โดนเลยนะ
ใช่
นี่ใกล้ๆได้เปรียบอยู่แล้วใกล้ๆได้เปรียบอยู่แล้ว เฮ้ย
มาไปไหนหมดวะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหบอกไงวะ
ครับ
บอกไม่ถูก ไม่ตายปะ
ตามติดชีวิตตัวผอม เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่เจมส์เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมีคนช่วยโอ้ เรียบร้อย
เพราะสงสารฝั่งตรงข้ามมันไม่มีคนเข้ามาเลย
ไม่มีใครมากดเลยเอ้ยข้างล่าง
นี่ VSK เหรอ VSK เหรอ
อุ้ยโอ้โหขา98
มันเล็งหัวได้อยู่นะ
เอ้ยมีคนขโมย M4
โอ้ยโอ้โหแต่
เรียบร้อยเอ้ย เฮ้ยอ๋อหน้าเงือบเลย
ไหนปะ
นั่นแหละนั่นแหละเออ
นี่เอาไป หนึ่งนัด ตัวโป๊ยไก่ขึ้นไปบ้านเราละ
มันเพิ่งไปเองเหรอแต่ว่า เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเก็บไปอย่างวะน่ะ เฮ้ยมีคนตามตูดตามขึ้นไปอ่ะ
ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย VSK เหรอ VSK เหรอ VSK เหรอ
นี่
VSK เหรอ เรียบร้อยครับไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นบ้านเราไม่ต้องขึ้นอุ้ยสงสารทีมนู้นเลยคนเข้ามาแล้วที
เอา
เอ้าเดี๋ยวยิงไม่โดน ทีนี้แม่งขยับ สวย
เฮ้ยตื่นโป๊ยไก่ตื่นโป๊ยไก่ตื่นโป๊ยไก่เอ้ย
<laughs>
โอ้ย
แต่จริงๆนะห้องหนักๆเมื่อกี้มันมันกว่าวะ <laughs> จริง
ใช่แบบ มันไม่มีเบไวไอ้อย่างมันไม่มีมาโคเล่นก็คือมันสับสนยิงกันนะแต่มันยิงตรงนี้แบบ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วพี่เจมส์
อดีต
ตัวผีถือมา
อ้าวเขามาแล้วอย่างนั้นหรือเอ้ย
ไปไก่ไปไก่กันบ้านเราพี่หลังระวังอุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไก่พวกไก่เจ้าหัว
เอ้ยเอ้ย เข้าข้างหลังอย่างนั้นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมหาเก็บปืนก่อน เฮ้ย
ดูตรง airdrop ดูตรง airdrop
ตัวตกไอ้ดับ
ตรง airdrop
เฮ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดกระดาษดิ
เรียบร้อย เรียบร้อย
มาดิดิ
หลอดไฟทิ่มตูดไปที
เรียบร้อยบาเลตอะขอนะ
เฮ้ยวะเฮ้ยเฮ้ย
นี่เสียงเอลแถวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเอาเดี๋ยวตื้อไปไกลมาทำอะไรใกล้ๆเนี่ย
เดี๋ยว
อะไรอะไรอะไรเอ้ยโอ้โห VSK
โอ้สงสารคนเลยวะคน เอ้าเดี๋ยว ผมยิงโดนไม่ใช่เหรอวะหรือมันไม่โดนวะ
เอ้ยเอ้ยดาบโอ้โดดดาบเก็บ
เรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ย
เอาสไนเขียวอีกแล้วโอ้โหเข้าหัวเน้นๆ
ไหนจะในเขียบมันเป็นส้มยิงตรงไหนวะ
หาแบบมุมข้างหรือเปล่า
ตรงนี้นะ โดนด่าเลยดีกว่าอ้าวตายเลย
อ้าวเรียบร้อยนี่แน่
หมดเลยอุตส่าห์วิ่งมา หมดเลยเฮ้ย
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่าง กดอะไรวะนะ
นี่ เหลือตัวเดียวหายไปไหนวะ
ข้างล่าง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 
เฮ้ย
ตะตะนั่นแหละตะ
เรียบร้อยเนียนเนียนนะก็เนียน
นี่แหละนี่แหละรถ นี่แน่
ก็เนียนเกิน
เนียนเป็นคนขับเฉย
<laughs> เดี๋ยวเอาด่านเรียกคนตึงๆมาก่อนพี่ มาพี่เจมาผมว่าชื่อห้องมันต้องเปรี้ยวตีนหน่อยพี่
เดี๋ยวเขากดเลยวะ
เดี๋ยว
อ๋อ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไม่ใช่โปรเทคไม่ใช่โปรเทคโอเค เทคติดนานเกิน
เจ็บ เจ็บตูดเจ็บตูดโซเดียเจ็บตูด เรียบร้อยอุ้ยอุ้ย
โดนโดนโดน
เล่นมีดกับกูเหรอเล่นมีดกับกูเหรอ
โดนนี่แน่
เล่นมีดกับกูอย่างงั้น
เอ้ยโดดโดดโดดหนึ่งโดดหนึ่ง แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะขอแจ๊ะหน่อยโอ้โห ทีดู
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับตัวไม่ต้องถึงพื้นครับ
แน่ ลอยไปเอ้ย
โอ้ ย พี่เจมเริ่มมาแล้วว่า
ตัว เอ้ย
ยังไงสไนที่เขาเล่นกันก็ยังโหดกว่าอยู่ดี <laughs> จริงๆ
มันไม่ใช่ปืนเมตาเลยอะสมัยเรา
โอ้ยเอ้าเชี่ย
เอา
โอ้โหยัดตูดขนาดนั้นมึงไม่ตายอีกเหรอ
จบแล้ว แต่
ว่าเดี๋ยวต้องจบด้วยดาบ
กาชา
lightsaber กูเนี่ยมาดิ
อุ้ย
มาดิมา
อุ้ยสายสองตัวตะ
มาจบด้วยดาบ lightsaber กูดิมา มาจบด้วยดาบ lightsaber กูดิมา
รู
เนี่ยอ่ะ
ดให้หมดมา
เอาเนี่ยไปดิมันต้องจบด้วยดาบ lightsaber แล้วไม่ไหวแล้วกูหัวร้อนแล้ว กูไม่ไหวแล้วมาคนเข้ามาเยอะๆเลย
แจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะแจ๊ะไม่โดนแจ๊ะแจ๊ะไม่โดน
อุ้ยตัวผีจะตายตัวผีจะตาย
ตาย
เฮ้ยไม่ตายอีกเหรอฮะ ไม่ตายกูตายแล้วนะ
เฮ้ยวนตายนี่ด้วย
อะไร
ไหนไปไหนวะ
โอ้ยบาเลตว่ะบาเลตว่ะ
เอ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหตัวผี บา
เอ้ายืนนิ่งไปวะน่ะใครวะน่ะ มาจบด้วยดาบไลเซเบอร์เลยมา
นี่ เฮ้ยอุ้ยกระพริบมาอย่างนี้โอ้จบแล้ว
ไม่ได้กินไม่ได้กิน ไม่ได้กินละจ้าอะจึ๊บเรียบร้อย
เรียบร้อยฮะเรียบร้อยไปอีกโอ้โหโดนสไนไม้ยิงโอ้โห้
เรียบร้อย อุ้ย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 โอ ย
เฮ้ยเขากองกันบนบ้านโอ้โหคนนี่หว่า
ได้ก่อกำลังบ้านสไนไม้ยิงกู มานี้มานี้เพื่อนก็โดนเพื่อนคุณก็ต้องโดน
เรียบร้อย
สไนอะไร M200 อะไร ใครก็เล่นกัน M200 สไนไม้เหรอสไนไม้
สไนไม้ สไนไม้แคมบ้านเฮ้ยเรามาวิ่งตามตุ๊ดไหนละ
เฮ้ยเดี๋ยว แป๊บนึงพี่ปล่อยแม่งตามตูดอะ
เฮ้ยถือมีด เขาถือมีดโอ้โห
เฮ้ยเอ้าโอ้โหแม่งโดนแพนด้า
โอ้
แป๊บนึง
อ๋อตัวนี้อยู่ล่าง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 
เดี๋ยวจัดการที่หนึ่งทีมเขาก่อน
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
อะไรมาเนี่ยเลยมาเนี่ยเลยอะไร อะไรจะทำอะไรอะไรทำอะไร
เฮ้ยโดดโดดโดดตาขวาตา
อะไรเอ้ยแป๊บนึงหลบก่อนพี่หลบผิวก่อนหลบผิวก่อน
หลบแบบดิจิตอลเอ้าสายก็ลงมาละ
โอเคพี่ ไหนวะ
เจอไหม
อันนั้นละหายไปเลยพี่หายไปเลย
หายไปไหนวะ
เฮ้
นั่นไง
นะ
ตัวผีตัวผีแจ๊ะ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 
นะ นะตัวผีอะ ยิงไม่โดนเลยแจ๊ะแจ๊ะเอ้ย
อ้าวโอ้ เฮ้ย
เรือจะเล่นมีดเรือจะเล่นมีดไหนอยู่ไหนเราต้องลงโทษหน่อยวะต้องจับลงโทษหน่อย
ไหน จับรถไปยัดตูดไป
หลบหลบหลบมาดีผิวอะผิวอะผิวอะ
ไหนวะ เอ้ยโอ้โหสายสองตะ
ทำไงพี่มัน หลบผิวอะมาดิผิวผิว มาดิผิวผิวอยู่แล้วกระสุนโก
ไม่แค่20 นัดมันไม่พอ
ได้ครับที่หยิบนัดมันไม่พอครับ
ต้องเอาแบบกระสุนไม่จำกัดอะไรเงี้ย กระสุนไม่จำกัดแล้วก็แบบลั่น10อะไรเงี้ย
นี่นี่นี่ตัวผีนั่นไงจ๊ะโอ้โห
เฮ้ย โอ้โหเขาโยกหลบกระสุนพี่ทุกเม็ดเลยว่ะ
แป๊บนึง โยกหลบก็หลบด่าไม่ได้หรอกมาดิดิมานี่ดิ
ไง
มึงเปรี้ยวนะเหรอมึงเปรี้ยวนะเหรอมึงเปรี้ยวมึงเปรี้ยวเปรี้ยวกันนะเหรอ่เปรี้ยวนะเหรอ
เหลา นี หนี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 หอตั้งเลย ใช่
หนีไปไหน
โอ้โห
มาดิเปรี้ยวนะ เปรี้ยวนะเหรอเปรี้ยว
อ้วนอ้วนอ้วนซ่าอ้วนซ่า
เฮ้ยเขาหนีเหรอหนีไปกี่คนเด้อ
หนี เอากดออกห้องเลยเมื่อกี้
มาอีกรอบนี้กันเอาด่านนี้แหละพี่เรียกคนเยอะที่สุดแล้วมัน
เป็นด่าน standard อะด่านแบบคลาสสิกอะคน
คิดว่าไง ใช่ใช่
คิดอะไรไม่ออกก็ Burning Hall ไว้ก่อน
ใช่มันแบบ มันไม่ค่อย แบบคือด่านมันก็มีแล้วพี่แต่แบบ
คนเขานิยมเล่นกัน
มันไม่พอเอ้า
เอ้า
นึกว่าตาย
ล่างซ้ายตัวดึง เจ็บ แกแค่แทนพี่ด้วยแกแค่แทนพี่ด้วยเอ
มาดิดิ มานี่ดิมานี่ด้
ยิ
มานี่ด
ตกิ
ทำไม มันยังไง มันเป็นยังไงวะ มันเป็นยังไงวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขวาเราขวาเรา
นี่โอเคพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยว
มือ M200
ไปจัดการให้
แกแค่แทนพี่ด้วยโดดลงไป ปุ๊บชุบ
ปึ๊บ
ร้อย
ไอ้
โด
กระสุนหมดปะ
นเป้าโดนเป้า
โดนพี่แต่กระสุนแป๊บหมด นาทีจ้า
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหหลบผิว หลบผิวก่อนผิวตรงนี้ตรง
เฮ้ยมีคนตามมาข้างหน้าตา เฮ้ยเรียบร้อยโยกหลบแบบดิจิตอล
ไปเลย เฮ้ยโอ้โหใครมาใช้ดาบ lightsaber เหมือนกูไม่ได้ไม่ได้ อะไร
เฮ้ย
ไม่เสียนก็อย่าอุ้ยไม่ตายวะ ตอนนี้ปลาควันก่อน จริงๆถ้าเอาแก๊สมานี่ถือว่าดีมากเพิ่งนึกได้นะว่าควรใช้แก๊สอะเพื่อเป็นการลดเลือดศัตรูไม่งั้นเราจะได้ยิงง่ายขึ้น
เอ้ย
ผมเพิ่งนึกออกอะ
เอาจบแล้ว
<laughs> ผมเพิ่งนึกได้นะ
เอาใหม่
อะไรพี่ไปละอันนี้แหละ
ตาหน้าเอาใหม่
พี่อันนี้อันไหนก็เหมือนเดิม
ขึ้นมาบนบ้านเขาแล้ว มาเล่น
หลบผิว หลบผิวนี่
บนบ้าน เขาเยอะเลยอ่ะ
นี่
รู้ได้หมดตารู้ได้หมดอยู่บนบ้านเยอะมาก
นี่นี่อุ้ยเหลือบาเลตเหลือบาเลต
เอา
ไหน ไหน
เฮ้ยหน้าบ้าน
โดนสักที เฮ้ย
หน้าบ้านอย่างนั้นเลย
ไหนบาเลตมันเปรี้ยวฟังเสียงบาเลตแล้วมันไม่สนอหูเลยว่ะเฮ้ย
เฮ้ยบาเลตเขาเดินอย่างนั้นเลยอ่ะตา
เฮ้ยอะไรจะเล่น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 นี่นี่จะเล่นเหรอจะเล่นเหรอ
เฮ้ย
นี่จะเล่นเหรอจะเล่นเหรอ
เฮ้ยโดดกลางโดดกลาง กลางตายเอ้ยขวาโอ้โห
เฮ้ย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 
ล่างสะพานล่างสะพานตาเอ้
มาดิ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 
ย
อยู่ไหนเฮ้ยได้ยินเสียงเฮ้ยโอ้โหตัวพิษ
ล่างขวา
อะไรดาบ lightsaber อะไร อะไรคุณกล้าที่จะเล่นกับกู
บนบ้านวัดตาบนบ้านเอ้ยนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาใครวะ
โอ้เรียบร้อยเอ้ย
ได้พี่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายผมไม่ตายยังอยู่
เอ้ย
มานี่มาดิมาดิมาดิเปรี้ยวแล้วเหรอ หลายรอบแบบโอ้โหเย็ดเค มาดิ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 
โอ้โห
ได้เลย18แล้วผม ปาควันไป
เอาควันไปกิน เอ้ยฮ่อ
เฮ้ย การก้าวแล้วกู ไม่มีดไม่มีดไม่มีด มา ตบหมดตบหมดน่ะ มาดิ มาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย
หมด แจะแจะแจะเข้าไปแจะเข้าไปลุมแจะเขาลุมแจะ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 
มาดิ พี่เจฟแป๊บนึงกระสุนจะหมดเฮ้ยใส่ก่อน
ลุมแจะ ลุมแจะลุมแจะเอาโปะควันเข้าไป
มาเลยครับ โปะควันครับต้องโปะควัน
เอ้ยอยู่ในบ้านวะเอาเป่าบ้าน
ทำไมโปะควันนี่เรามั่วไม่ได้พี่
อ๋อ ใช่
โอ้จะบอกว่ากูตายจะบอกว่ากูตายไม่ตายว่ะตายอยู่ดี
ตายตายโอ้โห
โอ้
อะไรวะ
สงสารทีฝั่งตรงข้ามเลยนะมีคนออกก็ได้พี่ออกไปสองอีกแล้วนะ
ออกไปแล้วนะออกไปแล้ว
สวยมา ตัดครับเอาให้จบเรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยฮะ
โอเคพี่เจมส์แค่นี้ก็พอละ
เรียบร้อย
พอละ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะแค่นี้มันละปั่นจัด แต่เอาจริงๆห้องช่วงแรกๆอ่ะที่เคยยิงกันด้วยเบฟ้ามาโคบาเลตอะไรเงี้ยอันนั้นมันกว่านะ
เออ อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
อันนั้นมันกว่า เพราะเราไม่ได้ปวดไงเราไม่ได้โดดอ่ะเราเน้นปวดเราเน้นหาแค่นี้ก็มันละ
ไม่เน้น ไม่เน้นยิงเลยเย็นปวดอะปวดให้เขาแบบเฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดนแล้วให้มันเลิกลักอะให้มันลกอะเออ
ใช่ใช่แรกๆอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.